เออก็มีแผ่นปฏิจจสมุปปาโทมาส่งเนาะ อ่า ก็ ทั้งหมดเราสั่งไปประมาณ เจ็ดหมื่น แผ่นนะ ก็ทยอยมาส่งล็อตแรกเราก็ม้วนไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่าอันนี้ก็มาระลอกสองแล้วก็เดี๋ยวมาระลอกสามต่อนะ <laughs> ก็ทยอยมาเรื่อยๆอือฮึ
อาจารย์ครับ
ไม่อย่าง
อันนี้มีแจกในงานมีกี่แผ่นนะครับอาจารย์
อันนี้แจกในงานก็อืม ที่เตรียมไว้เหรอ
ใช่ครับ
ที่เตรียมไว้นี่ เอ่อสามหมื่นแผ่น
สามหมื่นแผ่นครับ
ได้ได้คนละคนละสามแผ่น
รู้จักคือมัดมัดรวมไปในหนึ่งมัด
มัดรวมไปไปในหนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วนี่ก็คือพระอาจารย์กำลังจัดระเบียบอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็จัดแจงอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็จะ แต่ของก็จะไม่ให้ไม่ให้มันล้นให้มันพอดีพอดี
ครับ
อันเนี้ยจะมีจะมีสามสามแผ่น
ครับ
เอาไว้กับตัวเองแผ่นหนึ่งเอาไว้ไว้ สาธยาย
ครับ
แล้วก็อาจจะใส่กรอบไว้บูชา
ด้วยได้
แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งอาจจะไว้แจก ญาติสาโลหิตหรือผู้ที่เรารัก เพื่อให้เขาได้อ่า
เพื่อแผ่ด้วยครับ
อ่า
ก็ทางบ้านจะได้รู้ว่าแบบว่า
อืม
มัดหนึ่งได้คนละมัดแล้วก็มีกี่แผ่นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมดังนั้นเราเราเราหยิบไปมาถึงเราก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็อันนี้มัดหนึ่ง
ครับครับ
ในงานตอนเสร็จงานแล้วเดินออกจากงาน
ครับ ครับ ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
อ่า